อันนี้จะเก็บดอกตูมๆ นู่นนะคะ สวยมากเลย แต่มันมีผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นที่ลึก ลึกมากนะ ก็ยังมาวิ่งค่ะ นี่ โอ้ สวยจัง วางไว้ตรงนี้ อยากเก็บตูมๆ บ้าง นี่ นั่น นั้นเดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลัง ตรงนี้ด้วยค่ะ งัดเลย อุ้ย เมื่อกี้งัดผิด ไม่ควรไปเก็บกลุ่มเมื่อกี้เลย เพราะกลุ่มนะ ต้องมองผู้หญิงคนนั้นด้วย ถ้าเห็นไส้เดือนต้องทำใจนะคะ เยอะขึ้นอยู่ตามต้นด้วย แต่มาเจอตอนเน่าแล้วอะ โอ้โห เยอะมากเลย นี่ ฝั่งนี้ งัดไปเลย โอ้ คือยากแท้อันนี้ อีหลีค่ะ ฮากไม้ พุ้นนะ นี่ค่ะ พุ้นนะ กอใหญ่กว่าหว่างหนึ่งหั้น แต่ว่าแล้วดอกเพิ่นกะหลายกว่าหว่างหนึ่ง กอใหญ่ โชคดีนะมาเจอเขาวันนี้ มีข้างๆ นี้อีกค่ะ นี่ แล้วก็จะงัดกอนี้ โอ้ เอามีดมาตัด เอามีดมาตัดดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้างัดแล้วอ่ะ ไส้เดือนที่อยู่ข้างล่างนะ เนี่ย อุ้ย ไส้เดือนตัวใหญ่มากค่ะ เลื้อยออกมาค่ะ อย่างนี้นะ นั่น โอ้โห ไส้เดือนนะ ตัวเบ้อเริ่ม งัดแบบนี้ มันงัดกอใหญ่ไม่ได้ นี่ค่ะ สงสารไส้เดือน เดี๋ยวก่อน ไปเอาถุงก่อนนะคะ อ๋อ เก็บไม่ไหวแล้ว กอใหญ่มาก กอใหญ่ เห็ดทั้งนั้นนะ อันนี้ไม่เก็บนะคะ นี่นะ ไปเก็บอันนี้สิ นี่กอนี้เล็ก เก็บกอเล็ก โอ้โห ดอกหลุดหมดเลย กรอบมาก นี่มีคนตัดด้วยนะ มีอีกไหม เสียดาย ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเดินอีก เสียดายมากเลยค่ะ ถ้าเดินอีกอาจจะเยอะมาก สวยไหม สวยจริงๆ เอา <laughs> ช่อนี้ก็สวย ติดมาสองช่อ ต่อไปอันนี้ อ่ะ อย่าล้ม อย่าล้ม นี่ค่ะ โอ้ งัดง่าย งัดง่ายจัง นี่ ต่อไปจะไปงัด งัดกอนี้ งัด นี่อ่อนเกินค่ะ ถ้าแบบนี้กินได้ทั้งขา ต่อไปงัดกอนั้น โอ้ สวย สวยจริง โอ้ย เวียนหัวหน่อยนะคะ นี่ โอ้โห นี่นะคะ ยังเหลือ โอ้โห รุ่นสองนี่นะ รุ่นสองนี่ก็เยอะไม่แพ้รุ่นแรก นี่ก็คือรุ่นแรกที่งัด โอ้ โดนเปลือกไม้ เนี่ยค่ะ เปลือกไม้ที่เขาหลุดมา โอ้โห สวยจัง สวยมาก กอนั้นงัดดีไหม ไม่งัดดีกว่ากอนั้นค่ะ ตรงนี้จะมาเก็บพร้อมกันกับตอที่ว่าสวยๆค่ะ ตรงนั้นด้วย นู่นน่ะ ที่เก็บแล้วโยนไว้เมื่อเช้ายังอยู่นะคะ จะรีบตัดกอนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีคนวิ่งไปเมื่อกี้ โอ้ สะอาด นี่ นี่ค่ะ มีตัวเหมือนกิ้งกือ กอนี้สิ กอนี้คงต้องงัด คงต้องงัด โอ้ โอ้ นี่ค่ะ ไว้แบบนี้แหละนะ นี่ นี่ก็เก็บพวกนี้ ตัดก่อน ไม่งั้นหนัก เหมือนเสียงคนเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกัน ต้องตัดค่ะ เหมือนเสียงคนเลย เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ใส่เสื้อสีฟ้าด้วย คนจะมองเห็น ไม่รู้ว่าจะใส่ถุงได้ยังไง ไม่น้อยๆนะเนี่ยค่ะ เยอะนะ เยอะนะคะเนี่ย โอ้ ออกมา นี่รอบสองแล้วนะคะ ที่ตอนนั้นมาเก็บ Chicken of the Wood อยู่ใต้ตรงนี้แหละ กอหนึ่ง เมื่อกี้เดินมา จะมาดู Honey Mushroom ค่ะ เจอเนี่ย สวยจังเลย ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ สวยมาก โอ้ สวยจังเลย เนี่ยเก็บง่ายนะ ถ้าตั้งใจจะเก็บอะ งัดนี่หลุดเลยนะเนี่ยค่ะ